เราไม่มีกำลังนี่คือความอ่อนแอ ของอินทรีย์คือศรัทธาใช่ไหม เมื่อศรัทธาไม่มีวิริยะความเพียรที่โยมจะไปฟังธรรมไม่มีตามมาแน่นอน นะจะไปฟังทำไมมีประโยชน์อะไรฟังเพลงดีกว่าฟังคอนเสิร์ตดีกว่าดูหนังดีกว่าได้ความสนุกได้สุขเวทนาใช่ไหม พระองค์เรียกผู้นี้ว่าผู้มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลกเขาย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันเป็นกามคุณห้าของโลก พูดกามคุณห้าพวกนี้มีกำลัง นะฟังดีหูผึ่งคอตั้งเลยเป็นยังไงแต่พอฟังธรรมไอ้พวกนี้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง <laughs> หมดแรงนะมันเป็นอย่างนี้ นี่คือศรัทธานี่คือวิริยะ นี่คือสติ นะศรัทธาวิริยะสติ สมาธิ และปัญญา นี่คืออินทรีย์ห้าของใครอ่อน บรรลุธรรมช้า <coughs> ของใครแก่บรรลุธรรมเร็ว